สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ย บ่ได้เข้าสวนโดนแล้วเด้อพี่น้อง ไปสาวเอื้อยก็ได้ <laughs> บ่ได้เข้ามาเบิ่งเครื่องปลูกโดนแล้ว ผักกะเนาะ เพิ่นใส่ฝุ่นใส่หยังเรียบร้อย อีแม่พากันเฮ็ดหยัง ขึ้นค้างเลย ไวอีหลีพี่น้องเอ้ย ขึ้นค้างแล้วหมากแตง ปีนี้คือสิงามอยู่ดอก
เฮ็ดค้างถั่วหมากแตง จักสิไปได้ล่ะ
นี่มัดประมาณสามสี่ฮาวขึ้นนี่
นั่นแหละจ้ะว่า เฮ็ดใหม่มาแต่ซี่
แบบนี้แหละแม่เอ้ย หนูเฮ็ดปีกายนี่ก็ได้
ฮะ
หนูเฮ็ดปีกายก็แบบนี้แล้ว
เนาะ
เออ อันนั้น เออ คันมันหลุด
โตนี้
มันต่อ
โตนะ เพื่อผ้าโตหมู่ว่านั่น เขาอยากเว้าก็อย่าเขาบอกเลย จบยัง
วันนี้ก็เฮ็ดค้างหมากแตงพี่น้อง ไม้ซุมเพิ่นหลายเนาะ หมากถั่ว มาแต่ลุ่มขึ้นแม่ ประมาณสามฮาว
มัดสามฮาวบ่
แม่สิสองฮาวบ่จ้ะ
จักแล้วจังหวะ
นี่ก็สามตัว
แม่ก็บ่ละเอียด แม่ก็บ่จัก แม่เฮ็ดเป็นมันมีแต่ผิด แล้วเราบ่อยากเฮ็ด
มัดประมาณนี้ แล้วก็นี่ขึ้นมาประมาณที่สูงนั่น โดย
เอามามัดเวีย
จักหน่อยค้างมันขึ้นนี่
มาเอารถ
แม่ก็ย่านมันผิดสูตร
เฮ็ดประมาณสามฮาวขึ้น บ่พอก็ไปตัดเอาใหม่ก็ได้
ก็อยู่ใน ก็อยู่ในนะ อยู่ในข้างๆ อยู่นี่ ใกล้ๆ นี่ ขี่ลงมาก็เห็นรถ ขี่ลงมาก็เห็นรถ
ไปเบิ่งทางนั้นก่อนพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดนะคะ ข้าวโพด โอ้ย ข้าวโพดก็ได้ ป๊าด พี่น้อง หญ้าคือหลาย เออ ผักอันนี้คือหลายแต่ปีนี้ ผู้ มีแต่ผักขมนี่ พอเสียหญ้าได้นี่ มีแต่ผักขมนี่นะ ผักขมมันเกิดปีกายนี่ต้นบักใหญ่บักใหญ่ก็แต่ว่าบ่หลาย ปีนี้เพราะว่าคือหลายแท้ มื้อนี้ซื้อไว้สิเมือบ้านพี่น้อง สิไปแล่นเอกสาร นี่แหละช่วงบ่ายๆ นี่แหละ เพราะว่าถ้าพ่อเพิ่นยังอันมาสอนโรงเรียนอยู่เนาะ ยังบ่ทันกลับ ประมาณช่วงบ่ายเลย บ่ายโมงหนูก็เริ่มไปแล้ว ก็สิถ่ายรูปอันนั้นเลย ถ่ายรูปหยัง ถืออิหยังนี่ โอ้ย หลายอย่าง อะยับลงอีก อะยับลงอีก
อันนี้ลงอีกบ่
โดย อย่าถามหาเอาแม่
เอาสามหลัก
อะยับลงเวียนทางมึงนะ
ว่าเอาสี่
เอามา
ตัวนี้กลาง
ประมาณเพียงหัวเข่าเพียงหยังหั่นน่ะ
โอ้ย สิเอาตั้ง
พอแล้วแม่ตัวนั้นนะ
หาตัวยาวๆ มากาดเนาะ
หรือว่าขุดหลักห่างโพดบ่วะ ขุดหลักห่างโพดเลย
ไม่อ้าวบอกได้เมื่อที่แม่ขุดแม่อ้าวว่าเอาทำนี่
บ่
อ้าวว่าเอาทำนี่ แม่ก็ขุดตามเพิ่นบอกได้นี่แม่ นี่แม่ขุดตามเพิ่นบอก
มีเงินเท่าใด มีเงินเท่าใด เงินน่ะมึงไปซื้อแคมน่ะเท่าใด มาให้กูแน่เงินน่ะ กูบ่มีเงินใช้
หมายถึงห่างจากอันนี้ได้ไหม ห่างจากคูมันนี่ได้
กูบ่มีเงินใช้ได้ มาให้กูก่อน 200
นี่ความห่างนี่ นี่ นี่นะ ยับมานี้หนู อันนี้มันห่างเกิน ยับนี่นะ เราว่าซ้ำพี่บอกความห่างจาก
เพิ่นบอก แม่บอกขุดอีกแล้วแม่ ขุดอีกแล้วแม่ แม่ก็ขุดตามเพิ่นเอา
ตัวนี้นะหนูบ่เถียงแม่ แต่ว่ามันห่างจากนี่นี่ พอเวลาเครือมันขึ้นนะ
ยังเกี่ยวใหม่กว่า
เออ เกิดมือมันเสียนั่น นี่ตัวนี้นั่น
เส้นเดียวนั่นแหละ
ตัวนี้ห่างโพดนี่
ขุดใหม่บ่
ยับอีก
ว่ามาเนาะ
ก็แล้วแต่สู้ บ่ได้เกี่ยวนำเฮ้ย
อ้าว มันนะเวีย
กูก็แค่บอกแค่นั้น อยากเฮ็ดแล้วก็เฮ็ด บ่อยากเฮ็ดก็แล้ว
มีไอ้ซ้อนนอนในข้างหน้าน่ะ เฮ็ดแล้วก็ยาว เฮ็ดแล้วก็ยาว
โอ้ย บักห่าง ห่างครึ่งหนึ่ง
สบายดีพี่น้อง
มันลักถ่ายคลิป
สบายดีป่าลุง
สบายดีป่าลุง
กูจะเปิดโปงบักโน่ก็บักเวีย
อันแล้วไม่ได้กินตีนกู
กูอยากลงดูน้องโป้เด้อ
ตีนมันได้ตบเลย
อ้าว อ้าว อย่าหยอกกันตอนเฮ็ดเวียก
เอา อย่าหยอกอ้วน
เอามีซ้อน
อย่าหยอก จับ จับ มัด มัด
มันก็บ่ไปมัดอยู่พุ้นนั่นน่ะ
เอามาให้ตัวโน่เสร็จ
อ้วน มัดแม่
ตามพูดไปจังเลย
บ่แล้ว สาวเอื้อยว่าแซ่
ได้อยู่
ได้สามหัว
คันแม่บ่นั่นก็เอาหลักนี่สักนำ
บ่อยากอยู่จังเลย
หลักไม้ไผ่นี่นี่
15
คำว่าอยากเอาหลักอันนี้เฮ็ดหลัก มันก็เอาหลักไม้ไผ่หั่นอยู่กลาง
เนี่ย ขอเงิน
อิหยังของมึง มึงจะไปเฮ็ดหยัง
ซื้อน้ำ ขอเงินซื้อน้ำคือต่อนี่
อันนี้ลาวปลูกหยังนี่เนาะ โอ้ ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนพี่น้อง หว่านอิหยังอีก ยัง
ซื้อน้ำกินแน่
ก็เดี๋ยวสิซื้อให้กูกิน คุณตาเลี้ยงตลอดอยู่ ไก่บ่เฮ็ดนี่ สงสัย ไก่มาขวัดพี่น้อง คุณแม่ข่อยหาหมากลากหมากหยังเลย หน้านี่ปิดแล้วบ่แม่
ฮะ ปิดแล้ว ก็เลยสิละ
ป๊าด พี่น้อง หมากอึ นี่เบี้ยใหญ่นะนี่งาม ห่างๆ นั่น ห่างๆ นั่นนี่งาม สวนปีนี้กะยังบ่มีหยังหลายคือปีกายนี่พี่น้อง ส่วนหลายก็จะมีแต่มันนี่แหละ มันน่ะบ่รู้จักคู่ อยู่พุ้นกะสี่ สามบ่หรือสี่ สาม สามบวกสามเป็นหก แปด อยู่พุ้นอีกประมาณเจ็ดอัน แปดอัน อยู่นี่อีกหนึ่ง บรรยากาศเนาะพี่น้องอยู่สวน อากาศก็สิหนาวๆ แน่พี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อเนาะ ช่วงนี้ก็อากาศหนาว หนาวก็จะเป็นหนาวลมส่วนหลายเนาะ ทางบ้านก็ได้ ค่ำมาจั่งเป็นน้ำหมอกน้ำหยังลง อันนี้ป้ายเขาเฮ็ดพี่น้อง จักคุณอาสิได้บ่จัก เดี๋ยวเบิ่ง เอาคลิปคุณอาแล้วกัน นู่นบ่ได้สนพี่น้อง เพราะว่า ตอนแรกว่าสิเฮ็ดซอยอยู่ หากเบิ่งเขาเฮ็ดดีกว่า
มัดไม่ยังไง ซบจะบ่มัด มันมัดรัดที่มันซบจะมันแน่นแหละนะ มันบ่หลุด
เฮ็ดข้างหมากแตง ข้างหมากแตง ข้างหมากถั่ว พี่น้องว่า มันโอเคบ่พี่น้อง สำหรับหนูในความคิดหนูนี่คือ หนูสิเอาหลักไม้ไผ่นี่ แบบหนูเฮ็ดปีกายหลักไม้ไผ่หนูสิมาขุดฝังแล้วก็เอาไม้ซุมเฮาขุดตัวนี้นี่มาเฮ็ดฮาว เพราะว่าซุมนี้มันจะได้มันก็อันอาณาจักรอยู่แล้ว มีง่ามีกิ่งอยู่แล้ว แล้วบัดนี้คันเอาซุมนี้ฝังแล้วก็สิบ่มีฮาว สิได้หาใหม่อีก พัดไม้ไผ่เพิ่นจะมาซักแนวใดอีกบัดนี้ มันสามารถเฮ็ดหลักได้เลยนี่ อันนี้ความคิดหนูนะ หนูเฮ็ดปีกายเนาะ หนูจะเอาหลักไม้ไผ่แบบนี้แหละ แล้วก็มีกิ่งมีง่าของมัน แผ่ข้างนั้นแผ่ข้างนี้เนาะ แล้วก็สิเอาไม้ที่บ่มีก้างนี่เฮ็ดฮาว แล้วซุมนี้อีแม่สิเฮ็ดแนวใด
บ่จักตัวนี้ เพิ่นให้แก่มาเด้
โอ้ย
อ้าว ให้แก่มาแล้วบ่สิแม่ แม่น่ะบ่มีแผนดอกแผน
นี่หนูว่าเอาซุมนี้เฮ็ดหลักนี่ที่มันใหญ่ๆนี่ ให้มันจากไปข้างนั้นข้างนี้
แม่น่ะแต่งไปมันคิดมีแต่อ้าวว่าคนมาสู้แล้วก็คนมา พังสู้พังนี่พังนี่ก็พังมา แม่ก็บ่ได้เฮ็ด แม่บ่มีแผนดอก แม่ย่านมันผิดคือตำแจ่วตำจุ แม่เป็นบทเรียนแล้ว แล้วแต่เพิ่น เพิ่นว่าขุดเด้อแม่
นี่ก็สิผิดอีกอยู่ หนูว่าถ้าเบิ่งโลดนี่
ของเพิ่นให้ขุดได้เด้อนี่เด้อ ส่ำนี้ส่ำนี้ ขุดตามบ่อนเพิ่นบอกไปแม่ก็ได้
เดี๋ยวเรามาบอกเองแล้วติ หนูก็บ่รู้คือกันเนาะ
ก็อ้าวบอกซะ เพิ่นจะได้เมือกินข้าว แม่บ่ได้ขุดแล้วล่ะนี่ ทางลากไปเมือกินข้าวเด้อ
ความห่างของหลักนั้นหนูบ่เถียงบ่หยังดอก แต่ว่าความห่างจากคูนั่นแม่
เออ ห่างคูกับเพิ่นบอกให้ได้ แต่ที่แม่มาขุดเซิงๆ จังซี่
บ่ ก็บ่เซิง เอายับแคมๆ คูหั่น เวลามันขึ้นน่ะมันจะสิมีบ่อนเกาะ แล้วบัดนี้ เอาหลักซุมนี้ นี่ หลักไม้ไผ่เนาะ นี่ซักวางกลางหั่น ซักเป็นหว่างเป็นหว่างไปหั่น แล้วสิแม่มาเฮ็ดฮาวก็เฮ็ดฮาว ไม้ไผ่ซุมเนาะ นี่ ซุมมันมีง่ามีหยังนี่ พอให้เครือมันไต่ขึ้นนี่แม่
อันแผนการของแม่นะบ่ แม่ว่าสิขุดหา เอาหลัก
เซิงกลางนะมันบ่อันนั้นแม่
แผนของแม่ว่า
เฮ็ดจั่งนี้ แต่ว่าสิยับๆ แคมๆ คูสินะ เวลามันขึ้นมาหั่น แล้วก็เอาหลักซุมนี้นี่ ซุมไม้ไผ่นี่เฮ็ดหลัก
แม่เห็นเขาบ่เอ็นน่ะ เขาบ่ได้เอาไม้งาที่เอาไม้กลม ไม้กลมมาแล้วมันซอยแบบยาว
เออ เขาก็เอาไม้มาซักมาซัก แต่ว่าไม้เฮาบ่หลายเด้ เฮาก็จำกัดตัว อันน่ะเขามีไม้ติ้วไม้หยังหลายในป่า อันนี้
เอาไม้ติ้วน้อยตีนดำผ้าอะไร
อันนี้มันผัดบ่มีติ แม่สิไปหลีเอาอยู่ไส มีตัดไม้ไผ่ใหญ่เลย เฮ็ดเป็นดิ้วเป็นนิ่วเอา แล้วไผสิตัดอีก
เอาเฮ็ดนักเรียน ตัดเอาขึ้นเครื่องรถไถเลย อันนี้จะเฮ็ดจังได๋แม่บ่จัก ไม้ก็บ่ได้ บ่ได้แก่มา แก่มา
ไปหาแก่มาไว้โลดแม่เอ้ย เดี๋ยวลาวบอกเอง โอเคพี่น้อง เดี๋ยวหาเตรียมเครื่องแล้วก็สิอันเอกสารเมือ ไม้ไผ่อยู่ไส ไปหาแก่มาโลด มาเฮ็ดฮาว บางทีอันลาวอาจสิมุงนำแหน่ก็บ่จัก เฮ็ดกาดเทิงกาดลุ่มบ่จัก
จักบ่จักเลย จักเฮ็ดจังได๋ แม่เฮ็ดไปแล้วย่านบ่ถืก แม่ก็จังเลยบ่เฮ็ดก่อน
มีแต่ย่านผิดอีแม่ข่อย
เฮ็ดก่อน
ผิดก็แค่เฮ็ดใหม่แค่นั้นเอง เฮ็ดใหม่ผัดเมื่อยเจ้าของอีกแล้วพี่น้อง โอเค เก็บบรรยากาศส่ำนี้พี่น้อง ผิดตัวใดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งอีแม่กับอันน่ะเฮ็ดค้างหมากถั่ว ค้างหมากแตง สิไปเตรียมเอกสารให้เมือบ้านก่อน ตอนนี้ 11 โมงยัง 10 โมงครึ่งเนาะ 11 โมงยัง